เออ มาซื้อหลายอย่าง ห้าร้อยห้าร้อยเจ๊ ไปแล้ว ที่บ่จ่ายเงินเขาเจ้าได้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้าอยู่พัทยาเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาพบมาพ้อกันตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศพัทยามื้อนี้ก็เป็นแบบครึ้มๆอยู่คือมันสิฝนตกนี่แหละพี่น้องเห็นบ่ บรรยากาศครึ้มๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องที่อยู่พัทยาเนาะ เราสิกลับเราจะกลับไปบางบ่อแล้วสิกลับสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะสิไปหาน้องสาวน้องชายอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง อ่าสิไปแว่เขาเจ้าหั้นนะไปอยู่บางบ่อประมาณจัก สามสี่ มื้อแล้วก็กลับลาวเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ อ่าสิได้อยู่พัทยามื้อสุดท้ายแล้วแล้วก็บ่ฮู้อีกว่า สิมีโอกาสได้มาหรือบ่เนาะพี่น้องพากันเตรียมตรงเตรียมตัวเลยเนาะพี่น้อง สิกลับบางบ่อเลยเนาะ ก่อนกลับบางบ่อก็ว่าสิพากันไปซื้อกุ้งซื้อหมึกไปต้อนน้องๆอยู่บางบ่อเนาะ อ่าไปให้เขาเจ้ากินนำหั้นนะพี่น้องอยู่พี่เฮาก็ได้กินแบบเต็มที่อิ่มเต็มที่เนาะ อ่าทั้งได้กินได้เที่ยวได้กินของแซ่บๆได้เที่ยวบ่อนอ่าม่วนๆแบบว่า เจริญหูเจริญตาหั้นนะอ่าทางน้องก็ก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องทางเอื้อยเพิ่นก็เลยอ่าอยากซื้อของแซ่บๆไปให้ทางน้องๆกินเนาะพี่น้องก็เลยมื้อนี้สิพาปันสิพากันไปตลาดนาเกลือเนาะไปซื้อกุ้งซื้อหมึกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสละสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ อ่า พัทยามื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะอ่าแบบ ชมบรรยากาศแถวซอยที่สละอยู่แล้วก็ตลาดนาเกลือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง ภาพรวม ในการเก็บของเนาะพี่น้องพากันซื้ออ่าถุงลายมาใส่เด้พี่น้องคามาน่ะได้ คนละหน่อยขากลับนี่ได้เป็นกระสอบเนาะพี่น้องเนาะสละเอาเสื้อผ้ามาสี่ห้าชุดอ่ารวมทั้งคนน้อยก็ประมาณสิบกว่าชุดเนาะขากลับนี่ค่ะกระสอบลายแทบสิบ่พอเนาะพี่น้องน้องสาวสละถึงขั้นไปซื้อกระสอบลายใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นให้เสื้อผ้านะเพิ่นค้นเสื้อผ้าเพิ่นให้หั้นนะพี่น้องให้เอาไปใส่อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ได้ทั้งกินได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งของได้ทั้งเงินเนาะพี่น้องมาเที่ยวครั้งนี้บอกเลยว่า ทางเอื้อยดูแลดีขนาดเลยทางเอื้อยแบบว่า support น้องๆเต็มที่เนาะพี่น้องทั้งกินอิ่มทั้งเที่ยวม่วนทั้งได้ของทั้งได้เงินนะพี่น้องเนาะก็ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆแหละพี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศภาพรวมอยู่ในห้องเนาะอ่าก็สิรกสิอิหยังแหน่เด้อพี่น้องบรรยากาศก็ได้เพออยู่กันหลายคนเนาะมีคนน้อยสองคนแล้วก็คนใหญ่อีกสี่คนน่ะนะพี่น้องก็ค่อนข้างสิรกเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย คือทุเรียนเนาะพี่น้องทุเรียนเมื่อวานนี้ กินยังบ่เบิดเนาะพ่อใหญ่เสิร์ชจะกินทุเรียนเบิ่งแหน่อันนี้คือของพ่อใหญ่เสิร์ชเด้อพี่น้อง โอ้ยกินสุดยอดเลย อันนี้ของฝากน้องสาวอยู่บางบ่อเป็นเสื้อผ้าเนาะ อันนี้ของสตุก Channel นี่ ตอนขามานะก็ตัวนี้ตอนขามานะเอากระเป๋าตัวนี้มา ตอนขากลับซื้อกระสอบลายใหม่ <laughs> อันนี้ของสลาตัวนี้ แล้วก็มีถุงกระโปรงข้าวเปียกเอาไปฝาก น้องสาวมาแต่บ้าน อันนี้ของสลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือ <coughs> ภาพรวมของห้องก็สิหกแน่เด้อพี่น้อง นี่ นี่สาวตุก Channel เอื้อยสลา คนน้อยสองคน
ใส่ผ้าขนหนู
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างไปขึ้นสองแถวกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเย็นเนาะมื้อนี้ คือฝนที่ตกนี่แหละ
หนาว อากาศบนในคนที่ตกหนาวมา
หนาวมาบ่
เออ
อยู่บ้านเฮาแห่งสิหนาวเลยซะ
ท่วมสองลูก อยู่ที่หนาว
อืม มาพี่น้อง ไปสองเอ้น้องคือเก่าเนาะพี่น้อง ไปกับเจคนสวยเฮา เฮาสิไปไสมื้อนี้
ไปตลาดร้านโพซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกไปกิน
ซื้อไปฝากน้องๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แมน
ทางน้องทางนั้นยังบ่ได้กิน ก็เลยซื้อไปให้กินทางน้องทางนั้นก็ได้ สิไปบางบ่อแหละเด้อ ไปไปเจอกันอยู่รถสองแถวพี่น้อง อืม เพราะมื้อนี้บ่มีร้านขายเนาะ ไป พอแต่ยามเช้ามา ถนนก็เริ่ม อันนะ เราสิไปนาเกลือพู้นพี่น้อง ตลาดนาเกลือ ทางนั้น สองแถวมาแล้ว โอ้ ลูกค้ากำลังจะออกลูกค้าคนแรก พี่น้องฮอดแล้ว ตลาดลานโพนาเกลือ ตลาดลานโพนาเกลือมาตอนเช้าๆเลยเด้พี่น้อง มาเบิ่งกันว่าอาหารทะเลสิหลายขนาดใดเนาะ อ่า มื้อที่แล้วสลามา ตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แล้วเด้พี่น้อง ก็ยังมีเนาะ มาเบิ่งตอนเช้าๆนี่แบบคือสิแห่งสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดย่างของเขาเจ้าเนาะพี่น้อง จุดย่าง จุดขายน้ำจงน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง
ไลฟ์สด คนหล่ออยู่
อ่าคนหล่อ คนหล่อ หล่อจริงๆ
จริงนะของจริงนะเขาหล่อจริงๆนะ
<laughs> จริง หล่อ
นี่แวะก่อนเลยแวะก่อน
<laughs>
ตัวเองหอยไหมจ๊ะ
โอ้หนูหอย
หอยแครงไหมจ๊ะ แมงภูก็มีนะ
แป๊บหนึ่งค่ะ ของทะเลสดๆเยอะมาก หลายแหงปูปู อันนี้กุ้งสามพันแปดสี่พันแปด อันนี้ห้าร้อย อ่าเมื่อนั้นสลาถ่ายลง เอฟ ซี บอกว่าสลาตื่นเต้นกับของเกินไปว่าซั่น <laughs> ต้องถ่ายให้คนดูคักๆว่าซั่น คนถ่ายอย่าเป็นคนตื่นเต้นว่าซั่นโอ้ยสลาตื่นเต้นเด้พี่น้องคนน่ะ
หอยบ้านสดน้องมาสองเจ็ดเลยลูกมาเนื้อหวานไม่เค็มลูกมา
คนยังบ่หลายเนาะ หอยแครงโลสองร้อย หอยแมงภู่ เห็นหอยเห็นอิหยังก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้อง
เอานี้เนาะ
เออ
เอาอันนี้สามโล
เอาสามบ่
อืม
เอาหมึกจักโลบัด คือบ่เอาตัวนี้สองแล้วก็เอาหมึกอันสอง
เดี๋ยวเอา
เอา
หลายคนเลย
จะลงมาทีอ่ะรอผู้ใหญ่ไปเลยนะ
เด็กมีกล่องคน
กล่องร้านนี้บ่ กล่องนี้อันเป็นของร้านเหรอคะ
เออ เดี๋ยวเราเขาซื้อก่อนเขาคอยมาใส่ในนี่
เออเออ
สี่โลก็อยู่ประมาณ
พันแปดบาท
กุ้งตัวใหญ่ๆสดๆเลยเด้พี่น้อง เบิ่งใส่กุ้งตัวบักใหญ่เนาะ
เออ
เนี่ย
หรือว่าเอาสองโลพอ แล้วก็ซื้อปลาหมึกนำ
นั่นแล้ว นั่นแล้วขอทั้งว่า เอาสองโลก่อนดูสองโลก่อน
ร้อยเดียวสองโล
เออ สองโลไหม
ซื้อปลาหมึกนำเนาะ
อืมเพราะเขาซื้อปลาหมึกนำ
หลายอยู่เดียว
หลายอยู่
ขออยากซื้อพวกหมักหกหมักหงไปตำเลย
อืมบางหุ่งเนี่ยเอาไปซื้อเอาอยู่หุ่นก็ได้
บอกมันหนักเนาะ
อืมมันหนัก
ไปหมดแล้วรสชาติเลย
พอละ
พอเดี๋ยวเพื่อเบิ่งหอยเบิ่ง
เออ มาซื้อหลายอย่าง ห้าร้อยห้าร้อยเจ๊
ทำเป็นลืม
ไปแล้ว ที่บ่จ่ายเงินเขาเจ้าได้พี่น้อง
สิบโลแล้วก็ยี่สิบห้าตัว ยี่สิบห้าตัวละยี่สิบไปเลย ยี่สิบห้าตัวห้าโล ตัวเล็กก็สามโล เดี๋ยวห้าตัว
<laughs>
เอาปลาหมึกอะไรไปกิน
จะเอาปึกหมึกแบบใด หมึกแบบนี้บ่หรือว่าหรือว่าเอาหมึกอันน่ะ
มาอย่างไว้ก่อน
เออ มันสุดแล้วบ่เฮาคือบ่ย่างไปทางหน้าก่อน
กูเอาแบบนี้ กระแส
สองร้อยแปดสิบ
กรอบไหมคะ
เนาะ
ตัวนั้นบ่ตัวเทิงค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ย่านว่ามันบ่แซ่บ
กิโล
อันนี้อันนี้
อันนี้โลละสองร้อย
เบิ่งที่ มันสดไหม
เอาแบบไหน สดค่ะพี่คะ
เอานี่ค่ะ
กิโลดีคะ
เอาสองโล
สองโล สองโลก็ประมาณห้าหกโล
มีหัวมี
อืม
เอาอะไรเพิ่มไหมกุ้งไม่เอาเหรอ
กุ้งได้แล้ว อ่าตัวกุ้ง อันนี้กุ้งแม่น้ำได้นี่เนาะ กุ้งแม่น้ำบ่
กล้วยแบบนั้น
สามร้อยแปดสิบ อันนั้นห้าร้อยห้าสิบพี่น้อง ตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบเอาตัวนั้นมันตาย มันบ่สดเนาะ นี่นี่ตัว สองร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยยี่สิบได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
สี่ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
เอาอะไรเพิ่มไหม
เอาอะไรอีก ได้มาอีกแล้วสี่ร้อย สองโลกว่า สี่ร้อยยี่สิบ เอาหอยนำบ่
เอาหอยหยังแมงภู่เอาหอยหยังเอาหอยแครง
เอาหอยแมงภู่ก็ได้
ขอบคุณมากค่ะ
อยู่ไส
เพราะว่าหอยนี่เขาบ่ได้อัดน้ำแข็งเนาะ
อืม
เอาอันนี้ไปอัดน้ำแข็ง
อืมเอาแต่นี่อัดน้ำแข็ง
เปสองลูกจ้า
เด้อ แต่มื้อนั่นน่ะสามโลร้อยเนาะหอย ย่างเข้าย่างเข้าไปทางในหยัดมันมี กล่อง เอากล่องก่อนบ่กูย่างไปซื้อหอยก่อน มาแล้วก็ออกเลย ปูพี่น้อง แต่อันมื้อน่ะสามโลร้อยเนาะ
อืม ข้างหน้า
เอาอันน้ำแข็งออกไปแล้วก็ออกไปเลยเนาะ อันนี้โลเท่าใด
สด
จังว่า หอยแครงสองร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบสองร้อยยี่เนาะพี่น้องหอยแครง <coughs> แต่มักต้องที่ว่าเขาเจ้าติดป้ายราคาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านสลานี่บ่ได้มีป้ายราคาแบบนี้เด้อ อันนี้หอยนางรมร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง อันนี้กุ้ง กุ้งมังกรอะไรมั้งพี่น้อง อันนี้ตัวหนึ่ง ตัวละสามพัน
เก้าร้อยได้นะจ๊ะพี่ไซส์เล็ก
อืม กุ้งมังกรใช่ไหมอืม
มาสองแถวค่ะ
โอ้ย <laughs> กลับกลับกลับมาซื้อน้ำคนหล่อ
ดีมากเลย
สี่สิบบาท
รถอะไรคะ
ได้ได้แบกเลยแบกเลยได้ได้ ได้ ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้ง อันนี้คือตลาดนาเกลือเด้อพี่น้องสลาไปซื้อ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซื้อกุ้ง สองโลหมึกสองโลแล้วก็หอยแมงภู่สามโลเนาะพี่น้องเนาะ คือกลับบางบ่อแล้วเด้อบัดนี้ พี่น้อง สิได้ลาซอยลอยหลังเลยเด้อพี่น้องเอ้ยก็คือกระเป๋าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ให้เสิร์ชก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเอาพวกกุ้งพวกหมึกก่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ไปยังกับบางบ่อเนี่ยเนาะ
ครบแล้ว หมดอยู่บ่ คะแนนว่าเขาบ่รับปูเป็นหยังเนาะ ถามเขาเขาก่อน เรียกโบทพี่น้องโบทมาแล้ว
มีของหมดไหมคะ
ค่าของเด้อพี่น้องของหลายปวดเนาะ โอเค บวกค่าของด้วยจ้า ขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
โอเคครับ ซอยเลยนะครับ
วโรซาซอยสามค่ะ ยัง มาพี่น้องบัดทีนี้ลาบางเออลาพัทยาละเด้อ ไปต่อกันที่บางบ่อ ผู้โดยสารแอนเลย แอดเลยอ่ะผู้โดยสาร
อืม
คนน้อย
อ่ะ
โอเคพี่น้องกลับแล้วเด้อบัดทีนี้บ๊ายบายเจอกันบางบ่อเด้อ
บ๊ายบายค่ะ